เพราะว่าพี่หมูกับพี่โอเนี่ยผมชอบสุดๆละในใน
ครับ
top ห้าเลยผมทำคลิป top ห้ามือกีตาร์เมืองไทยที่ชอบก็มีพี่หมูกับพี่โออยู่
ครับ หลังจากเรียนจบทำอะไรต่อ
หลังจากเรียนจบนะครับตอนนั้นผมชอบการประกวดมากช่วงช่วงเรียนเนี่ยผมก็ทำวงแล้วก็ประกวดตลอดทีนี้พอเรียนจบเราต้องแยกย้ายกับเพื่อนละ
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วตอนนั้นผมยังไม่คิดว่าจะเป็นมือกีตาร์ฮีโร่เป็นอะไรเลยนะผมแค่อยากจะเล่นวงแล้วเราอยากจะเป็นกีตาร์ฮีโร่ในวงที่มีนักร้องมีมือเบสมือกลองด้วย
ครับ ชอบสาวกรี๊ดด้วยใช่ไหม
สาวอีกแล้ว
<laughs> เอาแค่สาวอีกแล้ว เอาต่อเลยครับ
ครับแต่ว่าพอพอเรียนจบเนี่ยผมเริ่มเสพความเป็นกีตาร์ฮีโร่คือฮีโร่คนเดียวอย่างเช่นจอห์นเซทนีสตีฟไวอ่าพอลกิลเบิร์ตอะไรเงี้ยเยอะขึ้นแล้วก็มันมีเวทีการประกวดกีตาร์ฮีโร่ด้วยตอนนั้นผมเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่เป็นประกวดเวทีครั้งแรกเลยครับที่ขึ้นคนเดียวก็คือ
อ่า อ๋อครับ ครับ อ่า
ชิงถ้วยพระราชทานที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่
โอ้โห
ปี สองพันสิบสาม
ครับครับ
เขาบอกว่าให้ส่งคลิปไปคัดเลือกก่อนผมก็ส่งไปเล่นๆอัดกล้องมือถือธรรมดาเลยครับโนเกียเลยจำได้เลย
ครับ ครับครับครับ ครับ
เพราะว่าตอนนั้นผมไม่เก่งเรื่องคอมไม่เก่งอะไรผมก็ส่งไปเล่นแล้วก็ประกาศผลว่าติดแปดคนสุดท้ายเอ้าเฮ้ย
ครับครับ โอ้โหดีใจไหมเนี่ย
ก็ดีใจแต่ว่าในใจคิดว่าเฮ้ยเราอยู่กรุงเทพนะ
สุดๆอ่ะอืม อืม
แต่ว่าต้องไปแข่งที่หาดใหญ่หาดใหญ่นี่ใต้เลยนะ <laughs> ที่บ้านก็งงๆครับอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่าไกลมาก
ครับ ที่บ้านตื่นเต้นไหม อ่าอ่า ครับ มันไกลว่าจะไปยังไงอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ แล้วคิดว่าจะไปหรือไม่ไปดีเพราะว่าเราไม่เคยขึ้นไปเล่นคนเดียว
ครับ
ปกติต้องมีอ่ะมีนักร้องมีเบสมีกลองอยู่ข้างๆเรามีเพื่อนเล่น
ครับ
ไอ้เนี้ยไปเล่นคนเดียวปุ๊บเราจะทำตัวยังไง
อืม
อ่าก็มีเพื่อนเพื่อนอยู่ว่าไปเลยไปเลยติดแล้วไปชิงถ้วยพระราชทานกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
ก็ตัดสินใจนั่งเครื่องบินไปครับ
ครับ
เป็นการนั่งเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตด้วย
ไปประกวดเนี่ยนะสุดยอดเลยอ่ะ
ไปประกวดครับ
อ่ะต่อเลยครับ
ขอขอบคุณอาจารย์คนหนึ่งที่สนับสนุนในการประกวดครั้งแรกชื่ออาจารย์พดุงศักดิ์ครับเป็นคุณพ่อของเพื่อนผม
ครับ อ๋อ
เพื่อนผมชื่อโต้งเรียนที่บ้านสมเด็จเขารู้ข่าวว่าผมจะไปหาดใหญ่บ้านเขาอยู่หาดใหญ่เขาโทรมาหาผมเลย
ครับ โอ้โฮ
เต้เต้มาหาดใหญ่เดี๋ยวคุณพ่อไปรับที่สนามบินนะเดี๋ยวคุณพ่อจะขับมอเตอร์ไซค์พาไปแข่งที่มหาลัยนะ
อืม ครับ โอ้
ขอบคุณมากถ้าอยู่ดูคลิปอยู่นะครับ
ดีมากๆเลยอะ ครับ เส้นทางรู้สึกว่ามันก็เอื้อนะจังหวะตรงนู้นเข้ามา
เพื่อ
support ตรงนั้นพอดีเลยอะ
ใช่ครับไม่งั้นผมหลงทางแน่นอน
ใช่ไหมครับเผลอๆอาจจะไปประกวดไม่ทันเขาเล่นไปแล้ว <chuckles> นะครับ
ใช่ ใช่ครับ ครับ แล้วก็ขึ้นไปเล่นคนเดียวตอนนั้นยืนแบบนิ่งๆเลยคือทำอะไรไม่ถูกครับ
ครับ ๆ
แล้วก็กรรมการผมจำได้คนหนึ่งเป็นอาอาจารย์แป๊บมือเบสวง Infinity เป็นมือเบสสายแจ๊ส
โอ้โฮอันนั้นรุ่นใหญ่เลยนะครับนั่นน่ะ
ใช่ครับแล้วเพื่อนผมที่เล่นกลางคืนด้วยกันตอนนั้นตอนนั้นเล่นเสร็จเล่นเสร็จปุ๊บประมาณตีหนึ่งตีสองผมต้องเตรียมตีรถไปสนามบินละเพราะว่าไฟเช้า
ครับ ครับ
แทบไม่ได้นอนเลยครับเพื่อนผมก็บอกว่าถ้าเจอกรรมการสายแจ๊สอ่ะบินกลับมาเลยนะ
ครับ อืม
ไม่รอดแน่นอน
ไม่รอดแน่นอน
เพราะว่าผมเอาเพลงร็อกประกวดนะครับเราเจอจริงๆเจอ
อา เจอจริง ๆ เหมือนเขาอวยพรเราเลยนะน่ะเพื่อนน่ะนะครับ
เจออาจารย์แป๊บ ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นสายร็อกทั้งหมดครับ
ครับ ๆ ๆ
ก็ได้ที่ที่สองครับ
โอ้โฮ
งานนั้นได้ที่สองใช่แต่ไม่ได้ถ้วยนะครับถ้วยมีที่หนึ่งที่เดียว
แต่ก็น่าภูมิใจมากอะคือ
ก็โอเคครับ
ใช่ไหมครับ จากที่ หนึ่ง แล้วก็มาที่ สอง ผมว่ามันใกล้ ๆ กันเลยเนาะนะครับ
ครับ
จากประกวดเสร็จ
ประกวดเสร็จก็คิดว่าเฮ้ยมันเริ่มมันแล้ว
มัน อะฮะ
เฮ้ยอยากเป็น Guitar Hero แล้วเราเล่นคนเดียวก็ได้
ครับๆ ครับ ๆ
เป็น Guitar Hero เนี่ยเราสามารถสื่อสารได้กับคนทั่วโลกเพราะว่าเราใช้
ครับ
melody note แต่ว่าการร้องเพลงเนี่ยถ้าร้องแต่เพลงไทยเนี่ยประเทศอื่นอาจจะฟังไม่รู้เรื่องแล้วนะ
อา อา
ความคิดผมนะครับสมมติเราไปอียิปต์เราร้องเพลงไทยเขาฟังเราไม่รู้เรื่องแล้วนะแต่ถ้าเราใช้เมโลดี้เนี่ย
ครับ ๆ ๆ ครับๆ ครับ
ทั่วโลก
ทั่วโลกฟังได้หมดเป็นสากลเลย
ใช่ครับ
เป็นสากลนะครับ
ใช่ตอน
โอเค
ใช่ครับแล้วตอนนั้นฮีโร่ก็คือโจเซตินี่เนี่ยชอบมากพอลกิลเบิร์ต
ครับ ครับ โอ้โฮ
อิงเวมาสตีน
โอ้โฮ
เฮียสตีฟไว
ครับ
อ่าแกรี่มัว
ครับ
ชอบเยอะมากต่างประเทศผมจะฟังหลายๆคน
อันอันนี้ ระดับ Lamborghini Ferrari ทั้งนั้นเลยครับเนี่ยที่ชอบแต่ละคนเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วผมอยากถามนิดหนึ่ง แล้ว Guitar Hero ในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
ท่านใดบ้างที่ชอบจริง
อ่าถ้าสุดๆก็ชอบพี่หมูคาไลโดสโคป
ๆอ้าว ประทับใจอะไรในตัวพี่หมูไคโด
อ่าพี่หมูเนี่ยผมเคยดูสื่อการสอนแล้วก็ซื้อซีดีตั้งแต่สมัยผมเริ่มเล่นกีตาร์แล้วผมก็ดูในดูในจอเนี่ยพบว่าพี่หมูคนนี้ดูดูแล้วแบบคลิกกับเขาแบบว่าเขาใจดีมาก
ครับ อืม อือ ๆ ๆ
ความรู้สึกผมยังไม่รู้จักเขาส่วนตัวนะครับตอนนั้นช่วงแรกๆแล้วก็มีโอกาสได้เจอพี่หมูคือหลังจากที่ประกวดที่มหาดใหญ่เสร็จมันมีเวทีของ
ครับ
Shark Guitar Battle เป็นแบรนด์ของ
โอเค
Effect Shark เขาจัดประกวด Guitar Battle ครั้งแรกปีสองพันสิบสาม
ครับครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็พี่หมูเป็นกรรมการพี่หมูกับพี่โอโอรานเป็นกรรมการสองคน
โอ้โฮครับ
ผมก็ส่งคลิปไปคัดเลือกก็ติดสามคนสุดท้าย
ๆ สาม คนสุดท้ายโอ้โฮครับต่อเลย
ครับ เขาคัดคัดโหดมากคัดสามคน
ครับ ครับ ก็ดูจากกรรมการแต่ละคนก็โหดนะครับนั่นน่ะใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ไปแข่งไปแข่งชิงกัน
ครับ
สามคนผมได้ที่สามครับโหลสุดเลย
โอ้โฮ แต่ผม
อีกสองคนนี้เป็นท่านอาจารย์เลยครับ
ครับ แต่ก็น่าภูมิใจมาก เพราะว่าระดับกรรมการทั้ง สาม ท่าน ก็ถือว่า
ครับ สองท่าน
สอง ท่าน โทษครับ สี่สามสอง แต่ได้ที่สามนะ แต่ผมถือว่าน่าภูมิใจมาก เพราะว่าระดับกรรมการทั้งสองท่านนี้ก็ถือว่าสุดๆถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ทีนี้พอมาเจอกับเอ่ออาจารย์หมูไคโดเสร็จแล้ว ช่วงนั้นน่ะมันมีอะไรที่ดีๆเข้ามาอีก ผมเชื่อว่ามันอีกเยอะมาก
ครับ ครับเพราะว่าพี่หมูกับพี่โอเนี่ยผมชอบสุดๆละในใน top ห้าเลยผมทำคลิป
ครับ
top ห้ามือกีตาร์เมืองไทยที่ชอบก็มีพี่หมูกับพี่โออยู่
ครับ
แล้วก็วันนั้นก็ได้เจอพี่หมูกับพี่โอครั้งแรกครับ
ครับ
แล้วความรู้สึกผมแบบคลิกกับพี่หมูแปลกๆความรู้สึกแปลกๆนะครับแล้วเพื่อนผมที่มาเชียร์ก็บอกเฮ้ยรู้สึกว่าพี่หมูจะชอบนะเหมือนใจตรงอะไรกันหรือเปล่าเพื่อนผมก็มาบอกงี้นะ
ครับครับ อ่า อ่าฮะฮะ
เออผมผมก็มีความรู้สึกงั้น
อืม
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาคลุกคลีกับทางแบรนด์ Shark มากขึ้น
ครับครับครับ
ใช่ครับก็คือแบรนด์เอฟเฟกของคนไทย
อ๋อโอเคตอนนี้กำลังเป็นกระแสอย่างมากๆเลยนะครับนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ได้ได้เริ่มมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Shark พรีเซนเตอร์เอฟเฟกแล้วก็ได้คุยกับพี่หมูเยอะขึ้นเพราะพี่หมูก็เป็น
ครับ ครับ
signature กับเอฟเฟกเขาก็จะเข้าร้านมาแล้วก็จะเจอกันแล้วคุยกัน
โอ้
แล้วก็ผมก็สนใจที่พี่หมูผมอยากเก่งกว่านี้พี่หมูผมไปเรียนกับพี่หมูได้ไหม
ครับ
อ่าก็เลยได้เรียนกับพี่หมูตัวต่อตัวเพราะ
ตัวต่อตัวเลยโอ้ครับ
ใช่ครับเพราะช่วงนั้นยังแข่งเดี่ยวอยู่ยังบ้าการโซโล่อยู่
ครับ
ครับตอนนั้นบ้าโซโล่คนเดียวไปเลยก็มีแข่งครับมีไปแข่งหลายที่มาก
ครับ ครับ
ก็มีอ่ามีที่ต่างประเทศก็มีที่เวียดนามงาน Trinity Rock and Pop Soul ปี
ครับ
สองพันสิบห้า นะครับ
TeTaeRockYou นี่ ไปถึงต่างประเทศนะครับโอเค
ครับที่เวียดนามพี่หมูก็ติวให้ผมก่อนอันนั้นที่เวียดนามก็ได้ที่สองกลับมาแล้วก็มีแข่งระดับประเทศในเมืองไทยก็มีงาน
ครับ
Hard Rock Guitar Battle พัทยา
พัทยาโอ
ใช่ครับปี้แรกเลยแข่งปี สองพันสิบหก
ครับ
ทีนี้มันแข่งไม่เหมือนคนอื่นละเพราะว่าจากที่เคยแข่งมาคือขึ้นไปโซโล่เพลงคนเดียว
ครับ ครับ
คนเดียวเลยแต่พอมา guitar battle ปุ๊บเราต้องไปแจม
อืม
แข่ง battle เลยแจมกันอะไรเงี้ย
ครับครับ ครับ
ก็แข่งปี สองพันสิบหก ผมก็กิ้งกลางหาพี่หมูครับผมทำตัวไม่ถูกผมไม่
พี่หมูอีกแล้ว
<laughs> พี่หมูอีกแล้วพี่หมูเอาอีกแล้ว
<laughs> เอออีกแล้ว
บอกว่าพี่หมูผมทำตัวไม่ถูกคราวนี้ผมต้องไปแจมกับคนอื่น
ครับ
จะมีลูกลอกลูกชนยังไงในการแจมมีการรับส่งยังไงพี่หมูก็ติวให้ผมไปแข่งอ่า
ครับ
Guitar Battle พัทยาอันนี้ระดับระดับประเทศนะครับเปิดเป็น
ครับ
open เลยผมไปแข่ง
ครับ
ส่งคลิปไปแข่งเนี่ยอ่าสี่ปีติดกันผมเข้ารอบทุกปีเลยอันนี้ดีใจมากๆสองพันสิบหก
ครับ โอ้ครับครับ
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
สี่ปีติดติดเลย
สี่ปีติดครับ ก็เข้าได้สุดที่นั่นคือปี สองพันสิบแปด คือได้แปดคนสุดท้าย
โอ้โห
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวปี สองพันสิบเจ็ด กับ สิบแปด ได้แปดคนสุดท้าย
ครับครับ
คือสุดๆแล้ว
สุดๆแล้วนะครับ
ใช่ครับ <laughs> ก็แข่งเรื่อยมาครับจนถึง ปีปี สองพันสิบเก้า ก็ยังมีไปแข่งที่ล็อกล้านนาที่เชียงใหม่อันนี้ได้ที่หนึ่งครับ
โอ้โห
ล็อกล้านนา
ครับครับครับ ครับมีเอ่อ แฟนคลับนะครับแฟน YouTube นะครับถามมานะครับเม้นถามมานะครับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยเป็นคำถามที่ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ เอ่อ ท่านแรกก็ชื่อคุณจิตรานะนะครับเขาเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎ เขาพูดเชิงบ่นนะครับว่า อย่ามีมันเลยความร้องความรักนะครับต้นปีก็มีปัญหาปลายปีก็มีปัญหาโสดค่ะโสดสบายใจกว่า <laughs> เออนี่แหละนะครับเขาตัดพ้อมานะครับคุณสุจิตราไอ้ไม่ใช่เขาชื่อคุณจิตรา นะครับบ่นมาว่าเฮ้ยจะไปมีแม่งเลยความรักนี่ลัคนากรกฎนะ ท่านที่สองนะครับเขาชื่อคุณแนนนะครับ เอ่อ กนกการ เขาบอกว่าอาจารย์คะเมื่อไหร่กรกฎดวงดาวจะหลุดพ้นดาวแห่งการเป็นมือที่สาม ยุ่งเกี่ยวกับคนมีเจ้าของและการคบแบบลับๆคะถ้าปีหกห้าหรือเปล่าคะคืออันเนี้ยผมดูไว้ให้เนี่ยนะครับที่เขาบ่นมาเนี่ย ผมดูไว้ให้คือความรักช่วงครึ่งปีหลังของชาวลัคนากรกฎ นะนะครับอีกคนนึงเขาบอกว่าเขาชื่อคุณวรัญญากมลนันท์นะครับคนเราพบกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช้กรรมเก่าหมดเมื่อไหร่ก็จากกันเองค่ะสู้สู้ก็คือเขาเม้นต่อจากสองท่านแรกนะครับ คือผมได้พยากรณ์ดวงออของชาวกรกฎไว้ในช่วงครึ่งปีหลังหกสามผมได้บอกว่าเออระวังนิดนึงความรักมันจะพลิกกลับไปเจอกับรักสามเศร้า รักซ้อนหรือว่าเออรักที่ต้องแบบว่า เปิดเผยไม่ได้ คนกรกฎเขาก็คงมีความรู้สึกว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้ความรักกูก็เป็นอย่างนี้ นะตั้งแต่ปีหกสองแล้วมันก็ขยับดีมาช่วงหนึ่งแล้วก็เป็นอย่างนี้อีกฉะนั้นถามผมเนี่ยคนพยากรณ์เนี่ยซินแสหมิงเนี่ยก็คงจะต้องตอบคุณแบบนี้แหละว่า เหตุผลเพราะว่าดาวใหญ่ก็คือดาวเสาร์เนี่ยมันขยับย้ายไงครับ มันย้ายราศีนะมันย้ายและดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นตัวต้นเรื่องต้นเรื่องคือมันเป็นเจ้าแห่งดาวคู่ครองของชาวกรกฎเลย แต่ก็อย่าเพิ่งเซ็งไปเลยนะครับเดี๋ยวช่วงประมาณกันยาลอยต่อเข้ากันยาตุลาเดี๋ยวดาวราหูก็จะย้าย แล้วก็ช่วงไปปลายปีนั่นแหละพฤศจิกามั้งตุลาพฤศจิกาดาวพฤหัสก็ย้ายไปเล็งลัคนากรกฎ ก็จะ happy ขึ้นแน่นอนแต่ว่าช่วงกลางปีครึ่งปีหลังสองห้าหกสามต่อไปเนี่ยกรกฎาสิงหา กันยาเนี่ย ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยมันจะมีเรื่องจุกจิกเข้ามาแบบเอ่อคาดไม่ถึงนะก็เลยติงชาวลัคนากรกฎไว้แบบนี้ก็ผมมีโอกาสนะครับก็จะมักจะมาอ่านเม้นต์ของแฟนคลับแฟน YouTube แฟนเพจเสมอหรือบางทีช่วงไหนยุ่งๆแอดมินเขาก็จะเป็นคนแคปหน้าจอไว้ให้ก็เลยมาตอบให้เพราะว่าชาวกรกฎถามกันมาเยอะมากนะครับคุณลองเข้าไปดูได้เลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะแต่ว่ากรกฎอ่ะ ต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าไม่นับไอ้เรื่องนี้นะเรื่องอื่นไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับถือว่า ไปได้ดีอยู่นะครับขอให้โชคดีครับไปก่อนแม่สาวน้อยสวัสดีครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่กลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิงโหราโหรายี่สิบสี่สะกดนะครับเป็น ไลน์ แอดนะครับ แอท เอช โอ อาร์ เอ เอช โอ อาร์ เอ สองสี่ สอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆกันเอาเองนะครับคุณจะได้ทราบ ลัคนาราศีของคุณที่ถูกต้องขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับสำหรับท่านที่ติดต่อสอบถามมานะครับว่าถ้าต้องการอยากจะขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับซินแสหมิงไม่ว่าจะเป็นศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยออฟฟิศอาคารร้านค้าต่างๆรวมไปถึงการขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาเกี่ยวกับศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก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  นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่แอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดให้กับท่านได้ทราบนะครับและสำหรับเรื่องของคอร์สที่จะเปิดอบรมในครั้งต่อๆไปก็สามารถสอบถามได้ทางไลน์นี้เช่นกันขอให้ทุกท่านนะครับประสบกับความสำเร็จโชคดีเงินทองไหลเข้าบัญชีทุกวันขอบคุณครับ